เราเป็นคนชอบเต้นแซมบ้า1 2 3 4ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วคอไม่เคล็ดเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่ เราเป็นคนชอบเต้นแซมบ้า1 2 3 4ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วคอไม่เคล็ดเขาก็ Amazing
เดี๋ยวนะเขา Amazing ว่าสะบัดยังไงคอไม่เคล็ด
ใช่ เราเป็นคนชอบเต้นแซมบ้า1 2 3 4ไงแต่เราก็สะบัดไปด้วย แล้วทีเนี้ยพวกบราซิลเขาเอ๊ะสะบัดยังไงแล้วคอ
ถ้าจะดูคลิปเต้นแบบไม่สะดุดไม่มีโฆษณาคั่นก็ต้องดูด้วย YouTube Premium ฟรีสำหรับลูกค้า AIS รายเดือน แค่กดดอกจัน 656 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออก แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้เป็นลูกค้า AIS เนี่ย ก็ไปเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจ Next G Max Speed แค่นี้เองสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ โอ้